สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 200R นะครับวันนี้จะพามา ฟังบทสรุประหว่างข้อดีข้อเสียแล้วก็ปัญหาต่างๆของรถเจ้า GR 200R นะครับ จากแฟนเพจกลุ่มตรงนี้เลยนะครับนะ ก็ คอมเมนต์แรก นะ ที่เจอมาตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิหม้อน้ำพัง ยางเดิมรถลื่นมากขับตากฝนรถดับเองเท่าที่เจอมากับตัวนะครับ ก็เซ็นเซอร์อุณหภูมิหม้อน้ำมันอาจจะพังได้นะครับเพราะว่าอาจจะถูกน้ำหรือว่า มันโดนไฟช็อตอะไรประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องยางเดิมลื่นไหม อันนี้บอกเลยว่าลื่นครับถ้าเจอฝนตกนะ แต่ว่า ขับตากฝนแล้วรถดับเอง อันนี้คือ ในกลุ่มแทบจะไม่ค่อยเป็นเลยนะครับ ก็ไม่กี่รายเท่าที่เคยเห็นโพสต์ในกลุ่มนะ คอมเมนต์ที่2นะครับเขาบอกว่าช่วงต้นบิดมันมากครับรอบขึ้นปี๊ดปี๊ดปลายเหมือนจะหมดหรือผมคิดไปเองก็ไม่รู้ ก็ ไม่ใช่คิดไปเองหรอกครับมันรอบมันมีแค่ 10,000 รอบรอบตัดนะ 10,000 รอบ แรงม้าสูงสุดมาแค่ 6,500 รอบ เพราะอย่างนั้นแล้ว รอบปลายถึงไม่ไหลแล้วก็ไม่มีแรงมากขนาดนั้นนะครับ เหมือนเจ้าพวก R15 R15 นี่มาประมาณ 7,000 หรือ 8,000 รอบนี่แหละผมจำไม่ได้ แล้ว รอบมันตัดที่ 12,000 ไหมผมจำไม่ได้น่าประมาณ 12,000 ครับผมไม่ได้ศึกษาของ R15 เพราะฉะนั้นปลายถึงไม่ไหลเท่าคันอื่นนะครับมันเป็นรถที่ใช้ในเมืองเป็นรถรอบต้นนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่าเพิ่งออกมาครับ3 อาทิตย์บิดติดมือดีเสียดายไม่ขึ้น150ครับ ก็เหตุผลที่ไม่ขึ้น150ผมว่ากำลังมันมาต้น แล้ว ความไหลปลายมันไม่มีนะครับกำลังรอบปลายไม่มี เพราะฉะนั้นแล้ว รถถึงทำได้แค่140กว่าๆนะครับบางคันถ้าไหลดีๆก็น่าจะถึง150แหละแต่ว่าบางคันก็ถึงแค่140นะครับ ส่วน อยากให้150เฉพาะหน้าไมล์นะ GPS ไม่นับ ก็ต้องทดสเตอร์มาประมาณ 3-4 พันครับเท่าที่เคยศึกษามานะครับก็ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่ารถผมใช้ตัวจากคอซ่านะครับ รถขับมา5 เดือน 14,000 โลยางล็อตใหม่ Pirelli Rosso ใช้ทนดีครับขี่มา 14,000 โลแล้วไม่บวมเกาะถนนใช้งานยาวไป แล้วส่วนตัวผมใช้รถเดิมๆทดสอบอัตรากินน้ำมัน และขับขี่ในเมืองมาผมขี่ที่ความเร็ว 70-80 กิโลเมตรผมทำได้ 43 กิโลเมตรต่อลิตร รถดูแลง่ายครับ เคยเอารถขับตากฝนตากพายุจากสระแก้วไปกรุงเทพฝนตกหนักมาก รถไม่ดับครับข้อเสียคงเป็นระบบไฟเลี้ยวที่ไม่ว่าจะรถใหม่หรือรถเก่าก็แพ้น้ำครับ โอ้อันนี้คือมีประโยชน์มากครับก็ เอาไปตากฝนของผมไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ ไฟเลี้ยวติดเองไฟเลี้ยวขวาติดเองนะครับก็ให้ลอง อย่าฉีดน้ำใส่แถวๆตรงนี้ใต้คางเรือนไมล์หรือก็ประกับแฮนด์อย่าฉีดน้ำแรงนะครับเพราะว่าอาจจะโดนสายชุดสายไฟได้นะครับ มีแค่นี้ครับ ที่เหลือคือ ตรงตามที่เขาพูดมากครับของผมก็เป็นแบบนี้เหมือนกันครับ ก็ต่อไปก็ ไม่มีปัญญาอันนี้คือน่าจะเป็นแบบไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาแต่คนซ้อนบ่นว่านั่งนานๆมันปวดตูด อันนี้คือจริงนะครับแฟนผมนั่งบอกว่าปวดตูดขนาดไปแค่26โลมันบอกปวดตูด ทั้งที่เบาะมันกว้างมากเลยนะครับรถอันนี้ เกือบเท่า Naked เท่าที่ผมว่านะผมคิดว่ามันเกือบเท่า Naked เลยเพราะว่าเบาะกว้างกว่า R15 แน่นอนครับ ส่วนปวดตูดไหมอยู่ที่ถนนเส้นทางที่ไปนะครับว่าไกลไหม มีหลุมเยอะแค่ไหนมีลูกระนาดมีเนินมีอะไรประมาณนี้นะครับนะครับข้อต่อไปเลยครับ ก็ข้อต่อไปนะครับเขาบอกว่า4 เดือน 2,000 โลปกติดีครับรถไม่มีปัญหาครับ อันนี้ของผมรถ4 เดือนเหมือนกันแต่ของผม 3,000 โลผมเจอปัญหาอย่างเดียวแค่ไฟขวาติดเองแล้วก็หาวิธีแก้ได้โดยการที่ไม่ฉีดน้ำเข้าตรงใต้คางรถหรือใต้เรือนไมล์ แล้วก็ไม่ฉีดเข้าที่ประกับ แฮนด์ทั้งสองข้างแรงนะครับก็ฉีดบ้างแต่ว่าไม่ฉีดแรงดีทางที่ดีที่สุดคือการเอาถุงพลาสติกห่อไว้ทั้งสองข้างแล้วก็ล้างรถปกติเลยนะครับ ครับข้อต่อไปเลยครับ ก็สำหรับคนนี้เขาบอกว่าบางคันแลดูปัญหาเยอะหน่อยโดยเฉพาะพื้นฐานรถการดูแลรักษาการแก้ง่ายมากถ้าตรงจุดและการใช้งานตามคู่มือที่ผู้ผลิตแนะนำถ้าคนที่เคยเล่นค่าย GPX มาก่อน แล้วมาจับตัวนี้จะรู้ว่าพัฒนามาจากเดิมเยอะมากและไม่ควรไปเทียบกับแบรนด์ญี่ปุ่นนะยังตามหลังเขาอยู่ทั้งความเร็วและคุณภาพ อันนี้คือจริงนะครับจริงว่าตามหลังเขาอยู่เยอะมากเลย ทั้งเรื่องความเร็วและคุณภาพนะครับอาจจะไม่ได้ดีเท่าค่ายญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับแล้ว เรื่องพัฒนามาจากเดิมเยอะไหมอันนี้ผมบอกไม่ได้นะครับผมเล่น คันแรกก็คือเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมไม่รู้ว่า แต่ก่อนมันเป็นยังไงนะครับปัญหาอะไรเยอะแค่ไหนผมไม่ทราบครับอันนี้ก็อาจจะเป็นที่เขาพูดนี่แหละครับเขาเคยเล่นมาเยอะคนนี้ ก็คนนี้เขาบอกว่า5 เดือน 8,000 โลปกติดีครับไม่เคยเจอปัญหาแม้แต่นิดเดียว บางคันอาจจะมีปัญหานะครับแต่ว่าบางคันอาจจะไม่พบปัญหาอะไรเลยดูที่ การผลิตแล้วก็การขนส่งว่าโดนกระทบอะไรไหมหรือว่า มีการ ผลิตผิดพลาดอะไรหรือเปล่านะครับนะ ของผมเจอแค่ไฟเลี้ยวเหมือนกันครับเอ้ยของผมเจอแค่ไฟเลี้ยวอย่างเดียวของเขาไม่เจออะไรก็ถือว่าโชคดีไปนะครับสำหรับคนที่เจอเยอะ ก็ แก้ครับไม่มีวิธีอื่นนอกจากแก้ครับแต่ว่าก็คงต้องรับได้เลยเนาะซื้อรถมาแล้วถ้าตัดสินใจซื้อมาแล้วก็คงต้องรับได้นะครับ ก็คนนี้เขาบอกว่าเจอมาทุกอย่างครับไม้จิ้มฟันยังเรือรบถามผมได้ตอนนี้ผมก็ยังใช้อยู่วิ่งไปแล้ว 35,000 รถล้อแรกปีกว่าๆแล้ว โอ้อันนี้คือ ยังใช้อยู่ นะครับก็ 35,000 แล้วไม่เจอปัญหารถรถแรกๆปีกว่าๆอันนี้ถือว่าโชคดีมากครับเพราะว่ารถแรกๆมีปัญหาเยอะมากทั้งยางบวมอะไรเยอะมากเลย ของผมเป็นล็อต2นะครับนะ ก็ ถามได้แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับ AOH London ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนถ้าอยากรู้วิธีการแก้ปัญหาทักส่วนตัวมาได้หรือรับชมแนวทางหรืออุปกรณ์รถแต่ละจุดได้ที่นี่ครับ ผมจบกับมันได้ทุกอย่างไปแล้วครับ อ๋อ ฝากคนนี้ด้วยนะครับคนนี้คือ ไอดอลหลักของกลุ่มเลยนะครับมีแต่คนถามเขาผมก็เคยถามปัญหาเขานะ อันนี้คือแนะนำจริงๆครับคนนี้แล้วก็คนเมื่อกี้ด้วยนะ เขาเป็น คนที่แก้ปัญหาได้ทุกจุดของรถรุ่นนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดหรือว่าคำพูดคำจาที่ผิดพลาด นะครับเพราะว่าเป็นยังมือใหม่อยู่ ก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าผิดพลาดอะไรยังไงก็ ฝากช่องนี้ไว้แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับนะกลับไปแล้วครับสวัสดีครับ